ยูทูบเบอร์พ่อกันแล้วบัด
ครับสวัสดีครับพี่น้อง เมื่อนี้กับพ่อกันกับช่องอบต.ไฝนิสัยนะครับเนาะ
เออ อันนี้ก็คุณไฝทองก็มาแล้ว
ครับมาพ้อกันหลายผู้หลายคนมื้อนี้มือร่วมดาวครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็
โลกของเพิง
โลกของเพิงคุณเพิงคุณเพิงไส้หัวแดงก็มาแล้ว
ครับ คุณเพิงใช่
เออ
อันนี้ก็
ครับอันนี้
มาเมื่อสุผู้สุคน
พระเอกครับพระเอกพระเอก
พระสุทน
สวัสดีคร
รูปหล่
คนแรก
ับแฟนเพจของ
อ อบต.ไฝทองนิสัยนี่
โอ้
อบต.ไฝทองนิสัยนี่
ครับผม
โอ้โอ้นี่ใส่
ครับ ฝากด้วยพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อบต.ไฝครับ
ครับ เออ
แฟนเพจพี่น้องทุกๆคนครับ
ครับ
เออ
ซอยสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ด้วย
ผม
หนีไปไฟ
ครับนี่คือ
ที่นกรพรอินครับ
ครับผมพี่น้องยังจำได้ยังอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเสมอครับผมพี่น้องยังถามหาอยู่
รับบ่เต็มตาเตี๋ย
หลับไม่เต็มตานี่
เออ รับบ่
คือ
สวัสดีครับ
เต็มตา
ตำบักหุ่งโดนครับ
โอ้ย
แฟนเพจของ
สวัสดีครับ
ครับผมผู้ใดล่ะครับนี่
เจนุ้ยบอก
เออปฐมบันเทิงศิลป์เฮานี่ล่ะ
แม่นไผ นี่คือพระเอก
ปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ
ชัยวุฒิพรปฐมครับ
วันที่ 16 พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะครับ
จำได้ปะผม
จำได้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 ชัย
ข้าวขอบคุณ
ครับ
วุฒิพร
ซื้อ
ผมใช้บุตรพรปฐม
แต่ว่าซื้อบัตร
ปฐม
ครับ
ซอยกันพี่น้อง
ครับผมนี่คือ
125 บาท
พระสุทน
125 บาทรับรองว่าคุ้มค่า
พระสุทนคนแรก
การโชว์ยิ่งใหญ่อลังการ
ของปฐม
ที่จะว่าคนแรกของโลก
พี่น้อง ติดตามนะครับพรุ่งนี้วันที่ 16 ลุย
พระสุทนพระสุทนพระสุทน
มือเลขออกพอดี
พระสุทนคนเก่าของพี่ของน้อง
แมนถึงสิถูกหวย
ครับผมคนเก่าครับ
ถึงสิได้เบิ่งความมวลความซื่นของปฐมบันเทิงศิลป์
ให้พี่น้องเพิ่นก็เลย ว่ามีโอกาส
แมน
ย้อนอดีตเนาะ
คิดพอด นักแสดง
ประเทศได้ยังก่อ
รวมดาวศิลปินเก่าๆ
YouTube ครับ YouTube
ของปฐมบันเทิงศิลป์ครับ
ช่อง อบต.ไฟนิสัยนี่
ฝาก ตามในเด้อพี่น้อง ติดตามปฐมบันเทิงศิลป์แล้วก็แฟนเพลงแล้วก็ศิลปินทุกๆคนด้วยนะครับของปฐมบันเทิงศิลป์
อยากให้พี่น้องเพิ่นเนี่ยรู้จักเพิ่นว่าไปจังไดมาจังไดมีคนถามหาหลายอยู่ มีคนถามหาใหญ่อยู่ก็เลยว่าแล้วก็เฮ็ดให้หน้าอยู่บ้านล่ะ
ขอบคุณครับ
แม่น
ครับ
ส้นกันเนาะ
เออโซ่นกันหนีไฟ
มึง โอ้ยเรียกแถว
แต่ละช่องมีไหม
เออเอาสวัสดีคร
เรียกแถวเรียกแถวั
บ
ครับจะมาพบพ่ออีกผู้หนึ่งครับดาวไร่
ปีต่อเด้อ
ครับผม ดาวไล่ในตำนานครับ ดาวร้ายในตำนาน
เอามาแจ็คเพชร
อมาตย์จักรเพชรครับไอ้หนุ่มจักรนี่คือ เกิดรักพรปฐม ครับผมฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อนี่ ครับไอ้หนุ่มเกิดรักพรปฐมครับ
สวัสดีปันนักมวยพี่น้องสวัสดีปันนักมวยเพิ่งมาหอดมันก็เลยหอนแหน่จังหน่อย
เอาฝากพี่ฟัง สวัสดีพี่น้องนะ มาพักมาผ่อน
บ้านปฐมเทิงศิลป์ ปัจจุบันนี้โอ้
บ่คือเก่าบ่คือเก่าเนาะ
บ่ได้กินน้ำเลย
บ่ได้กินน้ำ
เพิ่นบ่ให้กินน้ำเย็นเลยพี่น้อง
บ่ได้กินน้ำร่วมกันนะครับ
เพิ่นป้องกันโควิดก็เลย
แต่ว่ามีก็มี น้ำรับรองแขกอยู่
เบิ่งสีผมมัน เอาไปตองไฟรถมันสิฮ้อนๆอยู่เร็วเบิ่ง
เป็นในอายุจังไดอยู่จังได๋นี่ซุมื้อนี่อยู่ทางไหนอยู่กรุงเทพหรืออยู่หนองบัวโอ้
ฮะ น้องบัวครับน้องบัวลำพู ตั้งแต่โควิดมาก็ลงมาประมาณเป็นปีแล้วแหละ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เที่ยว ครับเที่ยวไปเที่ยวมา
ซอยผู้เฒ่า เป็นไงหน้าน้ำผู้เฒ่าคือเก่าล่ะ
คือเก่าผู้เฒ่าบ่ได้เฮ็ดน้ำดอกเพิ่นไปแล้ว
โอ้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 เพิ่นไปแล้วเนาะ
ครับผม
เอา
เหลือแต่พี่ชายนั่นล่ะอยู่หั่น
ไอ้เป็นได้เป็นไอ้เสือไอ้เสือ
อยู่หั่นล่ะเพิ่นเปิดร้านตัว
ร้านหยัง
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นเพิ่นเปิดร้านให้ผมนี่ล่ะเพิ่นก็
บ่
เที่ยวไปเที่ยวมา
บ่ค่อยได้เนาะเรียกเห็นถามหาแต่ไอ้ครูบาอาจารย์แล้วประสิทธิ์แดนอุดร
ที่แต่อุดร
บ่ได้พ้อโดนแล้ว
ใครแน่อยู่
อันนี้ก็คุณเกิดรัก
เนี่ย
มาฮอดแล้ว
โอ้ยไปฮอดคิวไว้แต่ห้ามเลย
ลงรถเบนซ์บางนึงอะทวนทวนมารถเบนซ์ผู้ใดแล่นเข้ามาลงซ่อมบ่
แก่นน้ำแก่นแล้ว
เออหูกูกวกมาบ่ได้แท้ไอ้เกิดตัวสะดอก
เออเออ
เออ
เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆตามข่าวหาอันครูบาอาจารย์ไอ้ปาประสิทธิ์แดนอุดร
ขอบคุณครับ
มื้ออื่นบอกเพิ่นเนี่ย
ใจดีครับพระเอกที่นครผมนี่แต่ละเมื่อนี่เอียออกจากคนจากวง
เอาเอียนี่คือหยัง
คนกินบ่ไหวนะครับผู้เดียว
เอา
แบ่งปันแบ่งปัน
แบ่งปันครับ
ปันตลอดแบ่งปันตลอด
เป็นว่าเขาสิกินแต่คนเดียว มันไม่ใช่
อยู่
เออมันบ่อิ่มมันบ่อิ่ม
เขาต้องอยู่หลายๆคน
เออ
สามัคคีปรองดองกัน
เออสำบายใจแน่จะอยู่กับข่อยเนาะ
แนวนี้คือจังสิลงนายกอบตอยู่
บ่ดอกบ่
ครับผม
ข้าน
เราพื้นฐานของการหาเสียง
เออ
อย่าลืมนะครับพี่น้องทินกรพรอินทร์เบอร์ 5ประหยัดไฟ
เขา
เป็นผู้มีสายตายาว
บ่ล่ะ
หูตึงโอ้แม่น
หูหนวกเอาหูหนวกนี่ก้อยเพิ่ง
ยาวตึงเหรอวะติ
ครับ
เอามื้ออ่ะมื้อนี้ก็เอาพอละมื้อนี้สั้นๆ EP นี้สั้นๆพี่น้อง
เพิ่นน่ะ
มันหลาย
นี่เพิ่นน่ะ
โอ้สะบัดจน
โอ้ยจะเป็นหลายช่องเนาะธุรกิจเพิ่นเนาะทุกมื้อนี่น้อยไฟ
เพิ่นว่าอั่นเฮ็ดลองเบิ่งเพิ่นว่า
เออ
เลยก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งกันบ่เฮ็ดมันติดต่อกันมันก็สิบ่เป็นจังไดล่ะ
นี่
เออ
ตอนเป็นแต่ก็ไปน้ำเบิ่น
โอ้ก็
มื้ออื่นเนาะไอ้เพิ่นเนาะ
ก็
ครับเออวันที่16 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2564
วันที่ 24บ่ 24
เราบ่ทันได้เล่นเป็นนี่
เรียนแล้วทีนึง
ซื้อบัตร
EP นึงเรียนแล้ว
จังเห็นอันนั้นอยู่
120
โอ้สิไปอีกวันที่24นี่ล่ะเพิ่นว่า
รับรองว่าคุ้มครับพี่น้อง
ฟ้าวซื้อแต่มื้อนี้ดีกว่าเพราะ
เอาขอบคุณนะครับพี่น้องขอบคุณทุกแรงใจการที่ติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับมื้อนี้ก็
เอามา
พระเอก
สบายใจ
ร่วมพระเอกร่วมพระเอกดาวดัง
ซื้อไปแล้วสมมุติว่าเฮาบ่เบิ่งเฮาบ่เบิ่งย้อนหลัง
แต่ รุ่นแรกก็แม่นเนาะครับเนาะหลายผู้หลายคนบ่ว่าจะเป็นอาชัยวุฒิ
ส่งสลิป
พรปฐมไอเกิดรักพรปฐมหรือว่าอาทินกรพรอินทร์
เขามาเพจปฐม
หลายๆผู้แล้วขาดผู้หนึ่งครับพี่น้องแต่ว่า
แล้วเพิ่นสิดึงเขา
เพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นอยู่ไกลของ
ดาบสอง
ปีชาดารากรครับ
เล็กๆไม่
พี่ปีชาดารากรเพิ่นอยู่กรุงเทพเลยจักเป็นไหน
ทำแน่นอน
เออ
ขอบคุณขอบคุณพี่
บ่ได้เห็นกันแต่โดนแล้วเพราะว่า
ครับ
ตั้งแต่โควิดมาก็บ่ได้เข้าไปเรียนในกรุงเทพทุกเที่ยเอาจะได้กราบขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
ทางนี้ขอบคุณแล้วทางนี้โอ้ตาย